ผลพวงจากเอลนิโยเอลนินยาครับดูครับ ใบฟักทองนะครับ อันนี้ก็ มันครึ้มมาลักษณะอากาศนะครับ จะครึ้มมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่แดดออก แดดออกวันเดียวครับ เรียบร้อยเลยครับ ดูครับ โอ้โห อันนี้ปลูกไม่ได้ใส่อะไรเลยครับ ใส่แต่ขี้ไก่แกบนะครับ ข้างล่างนะครับ มีขี้ไก่แกบไหมครับ แต่วันนี้นะครับ โอ้โหใบไม้นี่น่าเสียดายมากท่านผู้ชม เนี่ยกำลังจะทอยอดนะครับ เป็นฟักทองนะครับ ดูนะครับ แมลงก็เยอะครับ แต่ดอกวันแรกครับ นี่กำลังจะ ยอดกำลังจะออกครับ แต่ใบสงสัยแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมใบเริ่มด่างแล้ว เพราะว่าตอนวันนี้มันร้อนจัดนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ ร้อนจนใบไหม้ครับ ใบลวกอ่ะดูสังเกตนะครับ นี่นะครับ โอ้โหน่าเสียดายพี่น้อง ตัวอุตส่าห์ปลูกครับ ได้ประมาณสักเกือบ เดือนหนึ่งละยี่ห้ายี่หกวันนะครับ นี่ครับ เครือได้ประมาณสัก แปดสิบเซนนะครับเก้าสิบเซน ปลูกไว้ต้นเดียวซะด้วยครับ เป็นฟักทองคางคกนะครับ เป็นฟักทองคางคก น่าเสียดายครับ ไปเลยครับเนี่ย ใบไหม้นะครับ น่าเสียดายมากครับ ไม่น่าจะโตครับ ถ้าเป็นทรงนี้ครับ ต้องรื้อทิ้งอย่างเดียวครับ โอ้เสียดายครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวต้องปลูกใหม่นะครับ สวนไหนเป็นบ้างก็คอมเมนต์นะครับ ถ้ามีวิธีแก้ไขนะ จะแก้ไขด้วยอย่างไรนะครับ คอมเมนต์บอกตัวด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับคำแนะนำครับ